สวัสดีครับช่างบอสลำลูกกานะครับ วันนี้ช่างบอสลำลูกกาจะมารีวิว งานที่ช่างบอสทำนะครับวันนี้เรามาติดตั้งแอร์ มิตซูนะครับ ขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับตัวนี้เป็นตัวอินเวอร์เตอร์ ขั้นตอนนี้ ช่างบอสกำลัง ทำการขันแฟร์นะครับ เป็นขั้นตอนสำคัญขั้นตอนหนึ่งในการ ติดตั้งแอร์นะครับ ขั้นตอนของการขันแฟร์ เมื่อเรา mark ระยะแล้วก็ ตัดท่อแล้วนะครับ เราจะต้องทำการลบคม ของเศษท่อ เมื่อลบคมเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการบานแฟร์ งานบานแฟร์สำคัญนะครับแอร์จะรั่วไม่รั่ว อยู่ที่ขั้นตอนนี้นะครับ ติดตั้งไปแล้วเดือนสองเดือนแอร์รั่วสามสี่เดือนแอร์รั่วนะครับคือขั้นตอนนี้แหละ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ส่วนมากมันอยู่ที่เครื่องมือ นะครับ เครื่องมือถ้าเครื่องมือดีในการทำแฟร์มันจะออกมาดี มันจะลดการสูญเสี่ยงของการรั่วของน้ำยานะครับหลายๆท่านอาจจะเจอนะครับเพิ่งติดแอร์ไป เดือนเดียวอาทิตย์เดียวน้ำยารั่วนะครับ ก็ขั้นตอนนี้แหละนะ เครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้นะครับสำคัญ อุปกรณ์ที่ใช้สำคัญนะครับ สังเกตดูนะครับ หัวแฟร์กับ union นะครับจะต้องหัวแฟร์มันจะต้องไม่เกิน union นะครับมันจะพอดีเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับ ขันด้วยมือง่ายๆนะครับ อีกขั้นตอนหนึ่งสำคัญนะครับ คือการขันนะครับ ช่างบอสใช้เป็นประแจปอนนะครับของ บี เค เค นะครับ เราจะไม่ได้ใช้ประแจเลื่อนทั่วไปนะครับ ค่าจะถูก fix มาจากโรงงานแล้วนะครับ ประแจปอนนะครับ มีหน้าที่ในการขันให้ตึงพอดีนะครับ แฟร์นัทตัวเนี้ย ถ้าเราขันน้อยไปน้ำยาก็จะรั่ว ถ้าเราขันมากไปแฟร์ก็จะแตกในอนาคตนะครับ โอเค ตอนนี้เราทำแฟร์ครบทั้งจุดข้างนอก แล้วก็จุดข้างในเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการ vacuum นะครับ หลายๆคนถามว่าแอร์ใหม่ต้อง vac ไหม แอร์ใหม่จำเป็นต้อง vac ไหม จะแอร์ใหม่แอร์เก่านะครับ เราจะต้องทำการ vacuum ทุกเครื่องนะครับ เราจะต้องทำการ vacuum แอร์ทุกเครื่องนะครับช่างบอสใช้เกจของ Tosco นะครับ ตัวนี้เป็นของ Daikin นะครับ วิธีต่อคือบานแฟร์ของช่างบอสนะครับ เครื่องแว็กช่างบอสใช้ของโรเทนเบิร์กนะครับ เป็น ห้าจุดห้า ซี เอฟ เอ็ม นะครับ ตัวนี้จะแว็กใหญ่นะครับ ทำให้ประสิทธิภาพในการ vacuum แอร์ดีขึ้นนะครับ นี่คือการต่อ vacuum ของช่างบอสนะครับ เมื่อเราแว็กเสร็จแล้วเราจะมีไมครอนเกจเพื่อวัดประสิทธิภาพของการ vacuum นะครับ แว็กเล็กแว็กใหญ่แว็กยังไงก็ได้นะครับ แต่เราต้องรู้ค่าว่าเราแว็กเพื่ออะไรนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขจะลดลง นี่คือการทดสอบนะครับ เราจะเปิดวาล์วนะครับ เพื่อดูดน้ำยานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ขนาด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ เป็นรุ่น สิบแปด นะครับ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ จี เอ็น สิบแปด เป็นรุ่นใหม่นะครับ งานติดตั้งภายนอกนะครับ เดินรางนะครับ เรียบร้อยสวยงาม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อนะครับ ดูงานภายในนะครับ แอร์จะต้องถูกติดตั้งให้เอียงเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ท่อน้ำยาน้ำทิ้ง ออกด้านขวานะครับ เราจะ เอียงขวานิดนึงนะครับ